ไทโส้สวัสดีครับ
ครับผม
มาถึงวินาทีสำคัญนะครับผม
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายท่านก็รอ รอที่นี้อยู่พวกเราก็รอเหมือนกัน
รอดูอยู่
รอครับรอสวัสดีครับ
ครับรอพุนะผู้ใด
อ้าว รอคุณนะคุณใด
หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน
I love you โอเคมาทุกท่านขึ้นเลย
เออเอาไป มา
สามหนุ่มสามมุม
เอ็ดมินเดี๋ยวมาดูกล้องหน่อยนะ
สามมุมสามหนุ่ม
เอาปิดไปเนี่ยเอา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  แรงสูงนะคนนะ ของแรงสูงกว่า ไอตัวกลางยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวผมสอดสอดไปไหม
อ๋อเดี๋ยวผมยกพ้นเลยไหม
ยกไปยกไป
พ้นเหรอ
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทงให้ปล่อยปล่อยก่อน
เออเอาเท ไปไว้
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปนะ
ปล่อยเลย โอเค เอาบันไดออก
ฮะ
บันไดออกใกล้ๆอ่ะ
มันใกล้เกินเนาะ
เออ
มาถึงวิธีสำคัญ มันคืออะไรกัน มันคือจ๊อก
อย่างนี้ได้ไหม
ได้แล้ว ดูเส้นด้วย
เดี๋ยวเอานะ
อ่ะ
เอานะ
เอาเลย
ไปอีกได้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
อืมพอดีแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เออยกเอา
เดี๋ยวค่อยดันไปบอก
อ๋อแต่มันติดที่ปลายตัวนี้เนาะ
เชื่อมเชื่อมก่อน
นี่พี่ เอ็ดมินถ่ายรูปไปหน่อย วินาทีสำคัญครับ
โอ้โห
สุดยอดเหรอ
ช่วงนี้เงาหันนี้
แป๊กเลยบ่
คิดเลย
อยู่เลยเนาะ
คือความมัน
เก่งแห้งเนาะเจ้าเนาะ
ยอดเลย
คนอย่างก็เก่ง หน้าตาก็ดีทำงานก็เก่ง
สวย
สวย
โอ้โห
ดีมากเลย
เกิดมาผมเป็นบุญผมแล้วเลยเจอคุณนี่
ใช่ไหม
เออ
แต่เป็นบุญผมด้วยนะนี่
เป็นบุญด้วยแหละของทุกคนเลยแหละ
โอ้โห
ที่ได้มาเจอช่างแบบนี้
ใช่
ทุกคน
สุดยอดจริงๆเลย
ทุบหนักแล้วเลย
<laughs> ชมไม่ได้ทะลุเลย
โอ้ยทุกเลย
วินาทีสำคัญครับผม ด้านหน้าร้านพี่เอกนะฮะตอนนี้เริ่ม
สวย
โอ้
เป็นรูปเป็นร่างกันแล้วนะฮะสี่
มันคมมันมากใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวผมลงก่อนนะ
ได้
เดี๋ยว
อ่ะ นี่ก็ได้จ็อกเลยนะ จ็อกที่ถกเถียงกันมานาน
เห็นเส้นปะ ดูเส้น
เสร็จตุกกลางนะ
เส้นอยู่ตรงไหนเส้น
เอกกลางเลย เอ้ยได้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 
ข้างหน้า
มามามา เออนี่เลยเออ
นี่ปะ
เออนี่เลยเออ
อ่ะ
ยังยัง
เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปตั้งค่าให้ดีก่อน
ขึ้นแต่บอกบอกให้
โอเค
ก็ได้จ็อกที่เราถกเถียงกันมานานนะว่า
พี่เบา ขออนุญาตใส่แว่นก่อน
จะเป็นรูปร่างยังไงเดี๋ยวค่อย เราบันทึกพร้อมๆกันนะครับผม
โอ้ใส่เสร็จมองไม่เห็นเลย
เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อ่า
ได้ปะ
ได้ไหมพี่วะ
อีกเออไหน ไหนโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเลยบ่
เอากลับมากลับมาเลยแล้วเออนี่เอาเลยนี่แหละ
เห็นเดียวปะ
เอาเลยบ่นี่
อ่า แจ๋ว เออเพลงเพราะอย่างเลย อืมนี่แหละ อันนี้กัปตันโชว์นะ นี่เป็นจ็อกนะจ็อกของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะค้ำให้มันแข็งแรงที่สุดนะครับผม รองลมไม่มานอน โอ้ ของแท้เลย มีที่นี่ที่เดียว รอไม่มีที่ไหนมาก่อน นี่อยากดูครับผม นี่
ต่อมาด้านหน้าก็โอ้สวยมากเลย
อืมสวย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  เดี๋ยวสวยสวย
กว้างขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย
เออแล้วก็โล่ด้วย
ใช่โล่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
เก็บตังค์
เราจะมาดู อะไรวะนี่ นี่เป็นจุดที่เราถกเถียงกันมานานนะทีนะ เอายังไงจะเอายังไงเดี๋ยววันนี้ก็มีข้อสรุปแล้วนะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี นะ
ไปลวดให้ได้บ่ล่ะ
ฮะ
ลวดเชื่อมมา
ไปเชื่อมเหรอ ทุกอย่างมีความหมายหมดแหละ
มีมุกอีก
อืม
เป็นบุญแล้วที่เราได้เจอเขาอ่ะไอ้เอ้ยอย่างที่บอกอยู่จริง
เออ
ใช่ไหม
เออเข้าใจไว้
ว่าอยู่เอา
ฮุบพอด
ทำเล่นหรือเปล่า
ฮึด
แต่เล่น
เอาจนเดือดสุดท้ายเลย
เอาให้
พอป่ะ
เนี่ยว่าเป็น
พอก่อนนะ
เออ
อยู่ไว้หลังนี้
เหลือ
ให้ให้
ลวดเชื่อมหมดพอดี
เราหยุดดูกัน เดี๋ยวผมก็ได้ คือน่าจะไม่มีเสาครับบอกไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะเอาเสาออกให้หมด
ไอ้กินก่อนนะครับพี่
เดี๋ยวจะดามให้มันแข็งแรงที่สุดนะครับ เอฟ ซี นะ
เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวเก็บ
คือให้โอกาสที่แบบลมพัดนี่ยากนะครับผม
เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวเก็บในตรงนี้
ถ้าพัดก็เก็บตรงให้หน้าเลยนะมันไปมันไปไม่ไกลหรอก
ยึดหัวตรงนู้นไว้ก่อนจะได้เป็นทรงเดียวกัน
เออ
นะครับ ยอดเลยนะสมส่วน นะครับแล้วก็ออกแบบได้ลงตัว ทางนี้ทางนั้นก็ขอบพระคุณ
คือมีที่ที่เดียว
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์แนะนำเข้ามาในตอนแรกเนาะ
อืม
ตอนที่กำลังตีผัง กำลังวางแบบกันอยู่
เดี๋ยวน่าเอานี่เอาเนาะกิ่งมะม่วงเนาะจะโชว์เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาคลิปหน้าเอากิ่งนี้ออกก่อน
แต่ต้องตัดตัวนี้ออก
ได้โชว์เนาะ
โชว์จ็อกบ่
โชว์จ็อกเรา
จะได้โชว์ตัวนี้นะมันมองเห็น
ใช่นี่มันใบม่วงบังไว้เนี่ย
เนี่ยออกเลย
โอ้โห
สวยนะ
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กดิ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็ก
ไม่เล็กก็เพราะว่ามันใหญ่
ดูในแบบนี่มันนิดหนึ่งตอนนั้น
อืมใช่
ผมยังว่าเล็กเลยตอนนั้น
เอออันนี้มัน
แต่พอออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันมันโอ้โห
อืม
มันพอดีนะสุดว้าวต่างจากหลังเดิมเยอะเลย
สุดว้าวอ่ะ
ใช่
ใช่
สองเท่าอ่ะ
สองเท่าอ่ะ
ถ้ารวมด้านหน้าด้วยสามเท่าเลย
ครับผม
ไอ้สีสวยงาม ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ คนแต่งตัวหรือเปล่า
ต้องด้ามเมื่อกี้ไม่ด้ามไม่ได้อีกเยอะ
ฮะ
ต้องด้ามแหละ มุมอ่ะ ต้องใส่ใส่หน่อยนึงไม่ใส่ไม่ได้หรอก
ใส่ใส่หัก หักมุมนิดนึงเนาะ
อ่าใส่ตรงเหลี่ยมมุมอ่ะให้มันทำไว้มัน
มันแข็งแรงหน่อย
เอออาศัยบนไม่ไหวนะ ค้ำเนาะค้ำหน่อยเนี่ยค้ำหน่อย
ว่า ว่าจะถามอยู่เมื่อกี้
อืมใช่เดี๋ยว
ไม่ไม่มีไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวจะมี มีตัวบนดึงขึ้นไป
ครับ
ยังไม่เคยรับเหมือนกัน
อืม
ใช่
ใช่
แต่ว่าไม่แน่เราอาจจะดามเข้ามุม
ต้องดามเลย
การบิดซ้ายขวา
ถ้าดามถ้าดามมันแข็งแรงไม่มันใจมันใจเลย แม่งเครียดดามนิดเดียวใช่ไหมล่ะสัก ศอกหนึ่งอ่ะ
เนาะ
อ่า
ครับทันแล้ว
ก็ถือว่ากว้างขวางไอ้นี่นะกว้างมากเลย
เนี่ยด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับผมสวยงามมากเลย
ต่อหน้าอีก คือถ้าเป็นแบบอย่างได้นั่นเนี่ยเป็นแบบได้เลย เพราะข้างหน้าจะไม่มีเสาจะโล่งไง
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมใครมีความคิดยังไงสามารถคอมเมนต์
สวยงามมากเลยนะ
ด้านล่างคลิปกันเข้ามาได้นะ ครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
โอ้โหเจียวเลยเจียว
ใครรับชมแล้วมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะ
สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับผม เอฟ ซี นะ
ครับ
โอเคครับคลิปต่อไปก็จะทำการดึงจันทันครับจันทันดึงล็อกไว้ จันทันดึงล็อกไว้นะครับผม
จะเก้าแล้ว
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี นะ
ดีเนาะสายแดง
นี่เป็นบ้านที่ทรงประหยัดนะครับประหยัดทั้งเหล็กประหยัดทั้งเสานะครับผม ก็ลองทำดูนะ เอฟ ซี นะ อ่า โอเค โอ้สุดยอดว่ะ
คิดได้ไง
คิดได้ไง ยอดเจียวครับผมโอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอครับสวัสดีครับ